لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي، أهدي تحياتي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอิสลามสู่ความสำเร็จนะครับพบกับผม Fairoz Yupensuk เป็นประจำทุกค่ำวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV ครับท่านผู้ชมครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษท่านเดิมนะครับที่คุยค้างกันไว้ในสัปดาห์ที่แล้วดร.Srawut Aree นะครับรองผู้อำนวยการศูนย์อิสลามศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุยค้างกับท่านไว้ถึงเรื่องราวที่ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ในเรื่องของการศึกษาที่มหาวิทยาลัยอิสลามอาลีกัตที่ ประเทศอินเดียนะครับในวันนี้จะมาคุยกันต่อว่าชีวิตของท่านเกือบ10 ปีเนี่ยท่านได้รับอะไรบ้างที่เป็นแง่คิดที่เป็นปรัชญาของชีวิตและสามารถที่จะนำมาปรับใช้ ถ่ายทอดในเรื่องของวิชาความรู้ต่างๆในการประกอบอาชีพในงานวิชาการที่ท่านทำอยู่ในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเชิญพบกับดร.Srawut Aree เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับดร.ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สัปดาห์ที่2ที่มาคุยกับท่านผู้ชมนะครับต้องขอบคุณดร.อีกครั้งหนึ่งนะครับที่สละเวลา ในช่วงเดือนรอมฎอนที่เราบันทึกเทปกันอยู่ตรงนี้นะครับมาพูดคุยกับท่านผู้ชมสัปดาห์ที่แล้วค้างไว้ถึงเรื่องราวชีวิต
ครับ ครับ
ที่ผมได้ถามกับดร.ว่า มีอะไรบ้างที่เป็นเซอร์ไพรส์
ครับ
ที่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันว่าจะเกิดกับชีวิตแล้วก็เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย
ครับ
อยากให้ดร.ได้สะท้อนหรือว่าเล่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยที่เป็นแง่คิดที่ดีที่ผมคิดว่าเป็นแง่คิดที่ดีนะให้กับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับคือเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ อาจารย์ไฟโรสก็อยู่ที่ประเทศอินเดียนะฮะแล้วก็เราก็รับรู้ด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
คือเรื่องเนี่ย ตอน ขั้นตอนของกระบวนการในการสมัครเข้าเรียนในประเทศอินเดียเนี่ยนะฮะในมหาวิทยาลัยอาลีกาในยุคนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ขั้นตอนหนึ่งของการ complete admission ก็คือการตรวจเลือด
ครับ อืม
ตรวจเลือดเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะดูว่ามี
ครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะมีติดเชื้อ HIV หรือเปล่านะอะไรต่างๆเหล่านี้นะปรากฏว่า
ครับครับ
เวลาของผมเนี่ยเลือดที่ผมตรวจไปเนี่ยนะฮะทางมหาวิทยาลัยได้ส่งไป
ครับ
ส่งตัวอย่างไปตรวจที่โรงพยาบาลนะ
ครับ
ในกรุงนิวเดลี
ครับ
แล้วผลตรวจออกมานะในขณะนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเลือดของผมเนี่ยเป็นเลือดบวก
เป็น HIV
นะนั่นคือเป็น HIV
โอ
นะฮะซึ่งก็เซอร์ไพรส์มากเลย
้ ครับครับ
นะฮะ วันนั้นเนี่ย เมื่อเราได้รับรู้ข่าวนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนนะ
ครับ อืม
คงจะคาดเดาความรู้สึกของผมได้นะฮะ
ครับ ครับครับ
ว่าจะรู้สึกอย่างไรนะครับ
อืม
วันนั้นเป็นวันที่ผมคิดว่า รู้สึกเศร้าสลดมาก
ครับ
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจนะฮะว่าผลการตรวจเลือดที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย
อืม
มันจริงหรือไม่นะเพราะว่า
ครับ แม่นยำขนาดไหน
เท่าที่เราทราบมาเนี่ยคือชีวิตเราทราบ
ครับ ครับ
นะฮะว่าเราทำอะไรบ้าง
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยตัดสินใจไปที่กรุงนิวเดลีเพื่อที่จะไปตรวจใหม่
ครับ ครับ
นะปรากฏว่าเวลาไปตรวจใหม่ใน คลินิกเอกชนนะในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยผลออกมาปรากฏว่าไม่เป็น
ครับ อืม
นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยทำให้เรา เป็นกำลังใจทำให้เราต้อง
ครับ ต้องสู้ต่อไป
ต่อสู้ ในกรณีที่มหาวิทยาลัย
อืม ครับ
ได้อ้างว่าเรามีเลือดเป็น HIV positive
คือหมายความว่ามหาวิทยาลัยตอนนั้นเนี่ยกำลังจะยกเลิกแอดมิชชั่น
ใช่ฮะ
ยกเลิกการเข้าเรียนของเราแล้วใช่ไหม
คือมหาวิทยาลัยได้ยกเลิก admission นะฮะแล้วก็ให้เรากลับบ้าน
อืม โอ้โห
กลับเมืองไทยนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปรากฏว่า ผมก็ตัดสินใจนะฮะอยู่ต่อ นั่นก็คือว่า
เหตุการณ์เกิดยังไงเนี่ยอาจารย์ดรครับ
ทาง ตำรวจของอินเดียเนี่ยก็มาเชิญตัวเพื่อที่จะส่งตัวกลับไปบ้าน
ครับ ครับ
นะแต่ว่า ในท้ายที่สุดวินาทีสุดท้ายเนี่ยผมตัดสินใจต้องอยู่ต่อต้องสู้ต่อเพราะว่าถ้าหากว่ากลับไปบ้านแล้วเนี่ยก็คงจะ มีโอกาสน้อยที่จะกลับมา
ไม่มีโอกาสมาแล้ว
ได้กลับมาอีก
ครับ
นะฮะแล้วเราเองเป็นคนที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
ครับครับ
นะฮะเป็นคน ปานกลาง
ครับ
นะครับการที่จะได้มีโอกาสไปต่างประเทศไปร่ำเรียนที่นั่นก็คงจะมีไม่มากนะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจในช่วงที่ตำรวจกักตัวเราเนี่ย
อืม ครับ แหกคุกเลยฮะ
หลบหนีในช่วงที่เป็นเคอ้ร์ฟิว
โอ อ๋อช่วงนั้นมัน
คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงของการตีกันระหว่างฮินดูกับมุสลิมพอดี
ครับครับ บาบารีมัสยิดหรือเปล่าช่วงนั้น
บาบรีมัสยิดใช่ครับเป็นเหตุการณ์ปี 92 บาบรีมัสยิดถูกทำลาย
อ๋อปี 91 ปี 92 อืมครับ
นะฮะแล้วก็เกิดเคอร์ฟิวกันทั่วประเทศ
อื
รวมถึง
ม
ในอาลิกาในมหาวิทยาลัยด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับ
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผมถูกจับตัวจากตำรวจประเทศอินเดียด้วย
อ๋อ ครับ
นะแล้วเป็นช่วงที่ผมหลบหนี
หลบหนียังไงเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงฮะดรครับ
คือกระโดดลงมาจากตึก2ชั้น
กระโดดจากตึกสองชั้นลงมาเลย
ในช่วงตีหนึ่งตีสอง
โอ้โห
แล้ววิ่งหนีกลับไปในชุมชนที่นักเรียนไทยอยู่
ที่เราคุ้นเคยว่าง่าย
ใช่ฮะแล้วก็ไปหลบตัวที่บ้าน ห้องของดร.อดัม
ๆดรชัชวาลเนี่ยนะ
ชัชวาล
โอ
นะฮะ
้
ก็เป็นที่มาผมคิดว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ผม ต้องต่อสู้อย่างหนักเลยทีเดียว
ครับ
นะแล้วก็ ใช้เวลาประมาณปีกว่าๆในการต่อสู้กับทางมหาวิทยาลัย
อืม ครับ
นะจนท้ายที่สุดเนี่ย ทางรัฐบาลของอินเดียรวมถึงทางกระทรวง ต่างประเทศ
ครับ
นะสถานทูตไทย
ครับ
ในประเทศอินเดียเนี่ยก็ร่วมมือกัน นะฮะ
อืม
ทั้งสองฝ่ายเอาผมไปตรวจที่โรงพยาบาล
อืม
นะแล้วผลออกมาก็คือเห็นตรงกันว่าไม่ได้เป็น HIV positive
ครับ
นะฮะ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ทำให้กรณีนี้หายไปนะฮะแต่ว่า
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยใช้เวลาประมาณปีครึ่ง
คุณต้องไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านดรชัชวาลนี่
หลบซ่อนหนีไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียน นะฮะ
เสียเวลาไปเป็นปีเลย
เสียเวลาไปเป็นปีปีกว่าด้วย
แล้วที่หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมตอนนั้น
นะ ก็อาจจะไปบ้างหมายถึงว่าไปบ้านต่อบ้านแต่ว่าคงจะไม่เปิดเผยมากนัก
ครับ ออกไป
หลบๆซ่อนๆนะฮะ
เดินเดินข้างนอกไม่ได้เลยนะโอ้โห
ใช่ฮะ
อึดอัดไหมตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
เป็นความรู้สึกที่บางครั้งก็ท้อนะบางครั้งต้องการที่จะยอมแพ้
อืม ครับ
ต้องการที่จะกลับบ้านแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เวลาเรามีความตั้งใจ
ครับ
ในสิ่งใดแล้วเนี่ยเราควรที่จะ
อืม
มีใจแน่วแน่กับมันแล้วก็ทำให้มันถึงที่สุด
ครับ ต้องมุ่งมั่นนะ
ใช่ฮะต้องมุ่งมั่น
เขาเรียกเหมือนกับเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ใช่ฮะ
ลักษณะอย่างนั้น
ใช่ครับ
ทีนี้ ตรงนั้นเนี่ยดรได้คิดอะไรบ้างเป็นบทเรียนของชีวิต จากเหตุการณ์ครั้งนั้น
ผมคิดว่า ประการแรกเลยเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าการความอดทนอดกลั้นนะ
ครับ
การพยายามที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิต
ครับ อืม
นะ หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ที่มันหนักหนาสาหัสอย่างนั้นมาเนี่ยนะฮะผมคิดว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยชีวิตมันอยู่สุขสบายมากนะเวลาเราเจอปัญหาเราเจออุปสรรคอะไรที่มัน
อืม ครับ
ใหญ่ๆนะในความรู้สึกของคนอื่นเนี่ย
ไอ้นี่ กิฟจอยไปแล้วครับ
นะฮะแต่ว่าของเราเนี่ยเรารู้สึกว่า
เรื่องเล็ก
มันสามารถที่จะแก้ไขได้
อืม ครับ
นะฮะ
พอเราเจอเรื่องที่ให
ใช่ครับ
ญ่กว่าที่คนอื่นเขาเจอมาแล้วนะแล้วก็
ใช่ครับ
ผ่านมาได้1 ปีก็ได้เข้าเรียนต่อกระบวนการในการที่จะต่อสู้เนี่ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยกันหลายๆฝ่ายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับแน่นอน คนที่เข้ามาร่วมช่วยเหลือ
ครับ
ในช่วงที่ผมเจอปัญหาตรงนั้นเนี่ยนะฮะก็มีเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
นะรวมถึงอาจารย์เฟโรสด้วยนะฮะความจริงแล้วก็
อืมครับ
จะมีบังยูซุฟนะบังโกะที่เรารู้จักนะครับแล้วก็บังนาอีมวงสัน
ครับ ครับ ครับ
ใครต่อใครหลายคนนะฮะที่
ครับ
ช่วยเหลือนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคนที่มีส่วนช่วยเหลืออีกส่วนหนึ่งก็คือทาง
ครับ
Student Union
อื
นะของมหาวิทยาลัยอาริกา
มครับ ครับ
คือเป็นคล้ายๆกับเป็นสหภาพนักศึกษา
ครับ
นักเรียนนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
ครับ
ที่ค่อนข้างมีอิทธิพลทางการเมืองในมหาวิทยาลัยอยู่สูงมากนะและเป็นกลุ่มคนที่ไปต่อรองกับทางตำรวจ
อ๋อครับ ครับ
นะว่าอย่าได้มายุ่งกับผมอย่าได้มาจับ
อืม
ตัวอะไรต่างๆปล่อยให้
ครับ
เป็นไปในกระบวนการของการพิสูจน์อย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ อืม
แล้วก็มีอีกหลายๆฝ่ายนะมีทั้งอาจารย์นะมีทั้งเพื่อนต่างชาติ
ครับ อืม ครับ
นะที่คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะผมคิดว่าคนเหล่านี้เนี่ยมีบุญคุณกับเราทั้งสิ้นนะครับจนทำให้เรามายืนอยู่ในปัจจุบันนี้
ครับครับ ทุกวันนี้ได้ ครับ
ครับ
อืมก็พี่น้องครับเป็นไงบ้างครับเรื่องราวที่ได้ฟังจากดรตรงนี้ ถ้าใครไม่ได้เจอก็คงจะ ไม่สามารถที่จะสัมผัสถึงเหตุการณ์และก็ความรู้สึกตรงนี้ได้เพียงแค่เหตุการณ์ที่เล่าจากปากดรแล้วก็ได้ยินนะครับด้วยกับสองหูของเราเนี่ยคงจะทำให้เราได้สำนึกหรือว่าได้เห็นถึง ความลำบากหรือว่าบททดสอบของชีวิตที่บางครั้งเนี่ยเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิด เพราะว่าการเดินทางทุกอย่างขบวนการทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องทั้งหมดแต่แล้วก็ถูกทดสอบด้วยกับเหตุการณ์บางอย่างซึ่งทั้งหมดแล้วล้วนแต่เป็นตักดีรเป็นกฎกำหนดสภาวะที่เราได้วางไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นมุสลิมเนี่ยนะครับเหมือนอย่างที่ด็อกเตอร์ได้เจอเนี่ยเราก็จะต้องบอกตัวเองว่า เมื่อเหตุการณ์มันเกิด หน้าที่ของเราก็คือต้องมีสติแล้วก็อดทนและจะแก้ปัญหาหาทางในการที่จะวิเคราะห์ทางออกต่อไป
ครับ อืม
ทีนี้เรื่องราวตรงนี้ผ่านไปแล้วชีวิตด็อกเตอร์ก็ดำเนินต่อไปในเรื่องของการศึกษาจนกระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีต่อปริญญาโทแล้วก็จบปริญญาเอก
ครับ
ทราบข่าวด็อกเตอร์ก็เป็นนักกีฬาตัวยงพอสมควร
ครับ
เป็นนักฟุตบอล
ฮะ
กีฬาก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดให้เรา ชอบที่จะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ มีโอกาสที่ทำให้เราได้มีโอกาสแสดงความสามารถในเรื่องของกีฬา
ครับ
เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับคือความจริงแล้ว ความชอบในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะแล้วก็เวลาเราไปอยู่ที่อยุธยาเราก็มีโอกาสได้เรียนนะฮะเป็นผมคิดว่าเป็นกีฬาเป็นส่วนที่เชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนะฮะในหลากหลายพื้นที่
ครับ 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 อืม ครับ
เวลาเราไปอยู่ที่ประเทศอินเดียเนี่ยประเทศอินเดียเป็นประเทศที่กีฬาฟุตบอลไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนัก
ครับ
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในความที่มหาวิทยาลัยอาริกามีต่างชาติเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ใน กีฬาฟุตบอลเนี่ยก็จะนิยมกันในหมู่ของคนนักศึกษาต่างชาตินะซึ่งก็รวมถึง
ครับ
คนไทยด้วยนักเรียนไทยที่ไปเรียนอยู่ที่นั่นนะฮะใน
ครับ อืม
ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ผมคิดว่า ทางมหาวิทยาลัยอาริกาก็มีชื่อเสียงทางด้านกีฬาฟุตบอลอยู่พอสมควร
ครับ อืม ครับ
นะฮะแล้วก็มีการคัดเลือกตัวนักกีฬาของมหาวิทยาลัยนะฮะซึ่งผมเข้าใจว่าตั้งแต่ปีแรกผมเข้าไปคัดเลือกนะฮะแล้วก็ติดเป็น
ครับ อืม ครับ
นักฟุตบอลของมหาวิทยาลัย
ครับ
นะแล้วก็จะไปแข่ง ในส่วนต่างๆ
อืม
ภาคต่างๆของ
แล้วประเทศเขาค่อนข้างจะใหญ่มากเลย
ประเทศอินเดีย ใหญ่มากนะฮะ
ครับ
ตรงนั้นก็เป็นอีกประสบการณ์อีกแบบหนึ่งที่เราได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนต่างชาติ
ครับ อืม ครับ
นะไปเล่นฟุตบอลนะฮะไปรู้จักอินเดียในหลากหลายแง่มุมมากขึ้น
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นกีฬาก็เป็นด้านหนึ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะฮะ
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะวันนี้กลับมาจากประเทศอินเดียมาทำงานในประเทศไทยแล้วเนี่ยโอกาสของการเล่นกีฬาเนี่ยหาได้น้อยมาก
ครับ น้อยลง น้อยลงครับ
นะฮะมีน้อยลงนะครับโอกาสที่จะ
อืม
เอ็กซ์ไซส์อะไรต่างๆ
ผมก็มองว่าการเล่นกีฬาเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นโอกาสสำหรับนักเรียนในต่างประเทศที่จะได้ฝึกภาษาด้วยยิ่งไปเล่นกีฬาอยู่กับคนต่างชาติเนี่ยที่พูดภาษาไม่เป็นเนี่ย
ใช่ครับ
ยังไงผมมั่นใจว่าดรเป็นคนไทยคนเดียวที่ไปอยู่ในท่ามกลางต่างชาติตรงนั้นจะไปส่งภาษาไทยกับเขาก็ไม่ได้เฮ้ยส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยก็คงไม่ได้จะต้องเป็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดอย่างน้อยก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ภาษาที่จะใช้ในวิถีชีวิตที่มีความหลากหลายมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่อินเดียเกือบ10 ปี จนกระทั่งระดับปริญญาเอก ในการเรียนต่อแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจบปริญญาตรีต่อปริญญาโทจบปริญญาโทต่อปริญญาเอก บุคคลที่มีความสำคัญในการช่วยในการตัดสินใจหรือเป็นที่ปรึกษาของชีวิตมีไหมดรครับ
ฮะก็ความจริงแล้วคุณพ่อเป็นคนหลักนะฮะที่
ครับ
เป็นคนที่พยายามกระตุ้นแล้วก็ พยายามแนะนำให้เราเรียนต่อให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับ
การเรียนอินเดียเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปผมเองอยู่ในสถานะที่ไม่ใช่ร่ำรวยมากนักในช่วงยุคสมัยที่ยังเรียนหนังสืออยู่
ครับ ครับ
นะฮะเราก็เห็นใจทางบ้านนะที่ต้องหาเงินหาทองส่งไปให้เราใช้ในประเทศอินเดียนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องตั้งใจเรียนอย่างมากเลยทีเดียวนะเพราะว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยหายากมากนะฮะก็เป็นสิ่งที่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะการ
ใช่ครับ
ไปเรียนที่ประเทศอินเดียเนี่ยผมคิดว่ามีหลายคนที่เป็นส่วนที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีคนที่พยายามที่จะผลักดันด้วย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตระกูลมะลูลีมทั้งสองด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์อิมรอนด็อกเตอร์จรันนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ก็เป็นบุคคลที่พยายามผลักดันอยู่เบื้องหลัง
ครับ
นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จ
ครับ
ในทุกวันนี้
อืม กว่าจะจบด็อกเตอร์เนี่ย คิดว่า มันต้องฟันฝ่ามันมีอะไรที่รู้สึกตัวเองยากไหมทั้งที่ตัวเองก็รู้สึกว่าที่ตัดสินใจเรียนเพราะหนึ่ง เรามีพื้นฐานอยู่บ้างแล้ว
ครับ
และพอเรียนไปก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากที่จะต่อยอด ลงไปในให้ได้รู้ในเรื่องเบื้องลึกต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของตอนออกการศึกษา
ครับ คือการเรียนต่อปริญญาเอกในประเทศอินเดียเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์ไฟโรสก็คงทราบว่ามันไม่ง่ายมากนัก
ครับ ครับ อืม
นะเพราะว่าการจบปริญญาตรีการที่จะต่อปริญญาโทเนี่ยนะฮะก็ต้องดูคะแนนว่าถึง
ครับ อ๋อ
คะแนนในระดับที่เขาต้องการหรือเปล่าถ้าหากว่าคะแนนมันน้อยนะเราก็ไม่สามารถที่จะต่อปริญญาโทได้
ครับ ครับ อืม
นะถ้าหากว่าเราเรียนจบปริญญาโทเราก็ต้องมาดูคะแนนกันอีกทีถึงว่าคะแนนของเรามากพอที่จะไปต่อปริญญาเอกได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะฮะก็เป็นโชคดีของผมนะฮะที่อัลฮัมดุลิลละห์ที่คะแนนใน
ครับ
ช่วงที่เรียนปริญญาโทเนี่ยมันสูง
อื
นะเป็น
มครับ
ผมเข้าใจว่าเป็น first division
ครับ
แล้วก็เป็นคะแนนที่หนึ่งของในชั้นเรียนทั้งหมดด้วย
ในชั้นเรียนโอ้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
นะเพราะฉะนั้น ก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา มีความ อยากจะเรียนต่อให้สูงขึ้นในระดับปริญญาเอก
อืม ครับ ครับ
นะฮะ
แต่เรียนไปแล้วเจออุปสรรคไหมในเรื่องของการเรียนนะดรช่วงนั้น
ช่วงนั้นผม จบปริญญาโทกลับมาแต่งงานก่อน
โอ
นะกลับมาแต่งงานแล้วก็
้ ครับ
หลังจากแต่งงาน ได้ไม่ถึงเดือนก็ปรากฏว่าได้ข่าวดีคือมีลูกเลย
ไปเรียนต่อ อ๋อ
นะก็ไปหลังจากที่รู้ข่าวว่ามีลูกได้1 เดือนก็ไปศึกษาต่อปริญญาเอก นะผมคิดว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรารู้สึก
อืม
เหงา นะรู้สึก
อืมมัน
เดียวดายนะ
ต้องห่างเหินจากครอบครัว
ใช่ครับรู้ส
ครับ
ึกขาดอะไรบางอย่าง
ครับ
นะเพราะฉะนั้น เวลาเรามีครอบครัวแล้วเนี่ยนะความรู้สึกมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ใช่
เวลาช่วงเรียนปริญญาเอกเนี่ยนะเป็นช่วงที่ผมคิดว่า สิ่งที่ทำให้ผม ลำบากมากที่สุดก็คือการขาด
ขาดครอบครัว
ห่างจากครอบครัว
ห่างจากภรรยาและลูก
ใช่ฮะ
อืม
แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งมันก็กลายเป็นกำลังใจ
ครับ
นะเพราะว่า
ที่จะผลักดันให้เราต้องรีบจบเร็วๆ
เราจะต้องทำให้เร็วที่สุด
อืม ครับ
นะฮะให้จบให้ไวที่สุดมุ่งมั่นมากที่สุดใช้เวลาไปกับการศึกษามากที่สุด
อืม ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเวลาผม เรียนปริญญาเอกเนี่ยผมใช้เวลาไม่นานมากนะ
อืม
ใช้เวลาประมาณ3 ปีครึ่ง
อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็ครึ่งปีเนี่ย ครึ่งปีหลังสุดเนี่ยผมไปอยู่ที่ประเทศรวันดา
รวันดาที่แอฟริกาใช่ไหม
ที่แอฟริกานะฮะเพราะว่า
ครับ
professor หรือ advisor ของผมเนี่ย ไปทำงานให้กับสหประชาชาติ
อ๋อ
ที่มหาวิทยาลัยในรวันดา
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นผมเองก็ค่อนข้างมีทางเลือกน้อย
อืม
ถ้าหากว่าผมไม่เปลี่ยน advisor ในงานวิทยานิพนธ์ของผมเนี่ยนะครับผมก็ต้องตามแกไปอยู่ที่
ครับ ครับ เปลี่ยนเนี่ยคงจะยากนะเพราะต้องมานั่งนับศูนย์กันใหม่
รวันดา ใช่ฮะเปลี่ยนเนี่ย
อืม
เราก็ไม่รู้ใจ advisor คนที่เปลี่ยนว่า
ใช่ ครับ
จะเป็นยังไงและจะเชี่ยวชาญด้านไหน
ครับ อืม
จะสานต่องานของเราที่เราเริ่มต้นได้หรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราเลือกวิธีที่2นั่นก็คือตาม
ครับ ครับ อืม
advisor ไปอยู่ที่ประเทศรวันดา
ไปอยู่หลายเดือนไหมครับดรครับ
เราอาจจะลงทุนมากหน่อยอยู่ประมาณ5
อืม
เดือนฮะ
โอ้โห5 เดือน
ใช่ฮะคือในระหว่างก่อนที่เราจะไปเนี่ยนะฮะเราก็เก็บ
ครับ
material เราเก็บไอ้หนังสืออะไรต่างๆที่จะทำวิทยานิพนธ์เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะมีหนังสืออยู่เยอะแยะมากมายแล้วก็เอาติดตัวไปด้วยไป
อืม แล้ววิทยานิพนธ์
ทำวิทยานิพนธ์กับ
ของดรนี่ตั้งหัวข้อว่าอะไรฮะ
Ideological Trend in the Arab Republic of Egypt
แปลเป็น
Ideological and Political Trends in the Arab Republic of Egypt
แปลเป็นไทยว่าไง
นะแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือว่า กระแสทางการเมืองและอุดมการณ์
ครับ อืม
ของประเทศอียิปต์ สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์
โอ
นะเพราะฉะนั้น
้
ในช่วงหลังเนี่ยอาจารย์เฟโรสจะสังเกตเห็นว่าหลังเกิดอาหรับสปริงโดยเฉพาะยิ่งในกรณีอียิปต์เนี่ยผมก็จะออกสื่อบ่อย
ครับ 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 อืม
นะอันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะว่าผมทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องประเทศอียิปต์และเป็นเรื่องแนวโน้มทางการเมืองกระแสทางการเมืองด้วย
ด้านนี้ ครับ ครับ อืม ท้ายที่สุดอัลเลาะห์ก็ได้ประทานความสำเร็จให้กับด็อกเตอร์
ครับ
ได้รับปริญญาเอก มาเป็นของขวัญอันดับอันที่สองหลังจากที่ได้รับ ปริญญาเอกของภรรยามาแล้วก็คือเอกดุ้งอุ้มเด็ก
ครับ
ได้ลูกมาหนึ่งคนนะครับแล้วก็ได้ปริญญาเอกอีกหนึ่งใบมาก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย
อ่าฮะ ครับ
กลับมาแล้ว ก็ได้เข้าไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เลยหรือเปล่าครับ หรือไปมาชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงหลังจากกลับมาเมืองไทย
คือ ครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะคือก่อนที่จะ submit ปริญญาเอกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเองก็กลับมาจากมาเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยตอนนั้นก็มีตำแหน่งว่างในสถาบันเอเชียศึกษานะฮะเราก็
ครับ อืม ครับ
ท่านอาจารย์ดร.จรัญก็โทรมานะฮะบอกให้เราไปสมัครแล้วก็ไปสมัครนะฮะแล้วท้ายที่สุดก็ปรากฏว่าได้
ครับ ครับ ครับ
นะแต่วันนั้นเนี่ยเราใช้วุฒิปริญญาโท
อ๋อ
สมัครเข้าในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ อืม
นะ พอได้แล้วเนี่ยก็ ทำงานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาตลอดนะผมเข้าใจว่าผมเข้าทำงานที่นั่นตั้งแต่ปี
ครับ
2002 ปลายปี 2002 นะจนมาถึงวันนี้เนี่ยก็คงจะน่าจะประมาณ10
ครับ
กว่าปีแล้ว
โอ้ครับครับ
นะครับ
ก็เรื่องราวชีวิตของบุคคลคนหนึ่งที่เดินในเส้นทางของการศึกษา ผมมองว่ามันไม่ได้โรยด้วยกับกลีบกุหลาบแค่ก้าวแรกพอไปถึงอินเดียก็เจอทดสอบด้วยกับเรื่องของการจะต้องแอบหลบหลบซ่อนๆอยู่ในห้องกว่าที่จะพ้นในเรื่องของ ข้อความคลางแคลงสงสัยในเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเลือดก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้เข้ามาใช้ชีวิตแบบปกติได้เรียนจนกระทั่งถึงจบปริญญาเอกเนี่ยผมว่าเป็นชีวิตที่ หลายๆคนไม่อยากให้เกิดกับตัวเองแต่ใครก็ตามที่ได้เจอลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าชีวิตก็จะมีความเข้มแข็งและก็มีความแกร่งมากยิ่งขึ้น
ครับ
เรียนจบกลับมาแล้วอัลเลาะห์ก็ประทานความสำเร็จให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของการศึกษากลับมาถึงบ้านก็ได้มีอาชีพการงานที่ดีแล้วก็เป็นอาชีพการงานที่ตัวเองชอบด้วย
ครับ
เรื่องของงานวิจัยเรื่องของการอยู่ในวงการการศึกษา
ครับ
หมดเวลานะครับดร.ครับ
ครับ
อยากจะให้ดร.เล่าต่อว่า ชีวิตการทำงานกับชีวิตการเรียน มันต่างกันไหม แล้วจุดเริ่มต้นของการทำงานในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเป็นนักวิจัยในสถาบันที่ พูดง่ายๆว่าถ้าให้ผมมีคนมาติดต่อผมให้ไปอยู่ในสถาบันเอเชียศึกษาเนี่ยผมคงมีความประหม่ามีความกลัวไม่น้อยเพราะเป็นสถาบันที่ค่อนข้างจะดังมาก มีบทความที่เขียนลงในหนังสือพิมพ์เกือบทุกวันเขียนโดยนักวิชาการของสถาบันเขียนในหนังสือพิมพ์สุดสัปดาห์ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เป็นเหตุการณ์ระดับโลกก็ต้องมาปรึกษามาสัมภาษณ์นักวิชาการจากสถาบันแห่งนี้และดร.ก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่นี่มันกดดันมันรู้สึกกลัวมันรู้สึกประหม่ามันรู้สึกอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตอย่างไรบ้างแต่วันนี้คงไม่มีเวลาให้พูดแล้วเพราะเวลาหมดแล้วสัปดาห์หน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับคงได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านผู้ชมถึงเรื่องราวดีๆต่างๆอย่างนี้ต่อไปแต่ก่อนจากกันวันนี้ครับอยากให้ดร.ได้ฝากปรัชญาชีวิต
ครับ
เกี่ยวกับการศึกษาใช้ชีวิตในประเทศอินเดียถึงเกือบ10 ปีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านและก็ลูกหลานของเราว่า ชีวิต ที่ใช้อินเดียนั้นถ้าสะท้อนออกมาเป็นปรัชญาของดร.เนี่ยจะสะท้อนออกมาอย่างไรบ้างครับ
คือชีวิตในอินเดียเนี่ยเป็นชีวิตที่มีอิสระเสรีภาพมาก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสุดก็คือการจัดสรรเวลา
ครับ
การจัดสรรเวลาให้ถูกให้ควรเวลาเล่นก็คือเวลาเล่น
ครับ ครับ
เวลาเรียนก็คือเวลาเรียนนะแล้วก็
อืม
เราควรคงที่จะทุ่มเท กำลัง ของเราทั้งหมดในเรื่องของการศึกษาและที่สำคัญก็คือการศึกษาวัฒนธรรมความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของคนอินเดียนั่นคือกำไร
ครับ อื ม ครับ ครับ
ชีวิตของการได้อยู่ในประเทศอินเดียครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับนั่นก็คือเรื่องราวที่สะท้อนออกมาจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะครับได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอินเดียลูกหลานของท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอยู่หลายๆท่านผมคิดว่าก็คงจะกำลังศึกษาอยู่ในประเทศอินเดียบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็อยากจะให้กำลังใจผ่านทางรายการอิสลามสู่ความสำเร็จด้วยกับการนำบุคลากรที่ประสบความสำเร็จที่ได้ผ่าน ชีวิตในประเทศอินเดียหลายๆท่านนะครับได้มาพูดคุยแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้เล่าเรื่องของประสบการณ์ต่างๆเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเรานะครับที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันวันนี้ในหลายๆพื้นที่รวมทั้งอินเดียเองได้มีโอกาสในการที่จะเรียนแบบตัวอย่างดีๆอย่างนี้แล้วก็กลับมาทำประโยชน์ให้กับสังคมในอนาคตต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับขอบคุณมูลนิธิฮัมซะห์โรงเรียน Sasanupatham ของเขตมัสยิดอันวาริสุนนะห์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการอย่าลืมอย่าพลาดนะครับอิสลามสู่ความสำเร็จช่วงแขกรับเชิญพิเศษกับดร.Srawut Aree ยังไม่จบเพียงแค่นี้ในสัปดาห์หน้ามาชมกันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.สราวุธมากๆเลยนะครับที่นำเรื่องราวชีวิตที่คิดว่าคงจะไม่มีการเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแต่นี่เป็นรายการแรกที่มาคุยให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้การถือศีลอดของดร.ในวันนี้นะครับแล้วก็ชีวิตเดือนรอมฎอนได้รับการตอบรับเต็ม
ครับ ครับ ครับ
100% เลยอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.